สวัสดีครับสิบเรื่องสมชื่อทุกท่านนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่ง network ที่ผมอยากจะแนะนำแหละเนาะ แต่ว่าเหรียญอื่นๆก็มีหลายเหรียญที่มาแล้วก็ไป บางเหรียญก็ขายไม่ออกก็มีครับแต่ว่าเหรียญนี้เนี่ยผมก็ การันตีไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับ ว่าจะขายได้หรือไม่ได้นะครับแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเขาให้ขุดฟรีแล้วก็ขุดฟรีครับสิ่งที่ต้องทำมันก็ง่ายมากนะครับก็แค่ มากด 24 ชั่วโมงกดครั้งหนึ่งครับให้มันทำงานนะครับกดตรงเนี้ยกดลูกโลกตรงนี้ครับให้มันทำงานนะครับเมื่อนับถอยหลังจนครบนะครับ ผมขุดได้มา 3,000 กว่าเหรียญแล้วนะครับ 3,000 กว่าเหรียญซึ่งเป็นชื่อเหรียญคือเหรียญวันนะครับ One Network นะครับ ก็ช่วยกันขุดนะครับ ตอนนี้เองถ้าหากเพื่อนๆไม่ขุดตอนนี้คือเปิดตัวรอบแรกเลยนะครับช่วงนี้ครับ คือมาอยู่ในช่วงนี้ครับตอนนี้นะอยู่ในช่วงนี้ นะครับอยู่ช่วงนี้ก็คือ ขุดได้ 3.6 ถูกไหมอ่ะ นะครับ ปริมาณถ้าหากว่า มีการ ใช้งาน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะถ้าเป็น 3.6 360,000 หรือเปล่า 360,000 นะครับ มีคนใช้ถึง 360,000 หรือว่ามีการขุดเท่าปริมาณการขุด ถึงอันนี้นี่ 180K เลยเนี่ยมันจะเปลี่ยนมาเป็นยุคเป็นช่วงนี้นะครับช่วงนี้เนี่ย จะได้ปริมาณที่ลดลงนะครับนะตอนนี้ราคา เฟสแรกนะครับเป็นช่วงแรกเลยเพราะฉะนั้นต้องรีบนะครับตอนนี้ผมมีกำลังขุดอยู่ที่ 11.70 เหรียญต่อชั่วโมงนะครับนะอย่าลืมมากดทุกวันนะครับมากดทุกวันนะครับตรงนี้ ในมือถือก็ได้ครับในคอมก็ได้นะครับนะผมเปิดในคอมก็ง่ายดีนะครับ นะ ถามว่าจะถอนได้เมื่อไหร่ ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะผมบอกไม่ได้ต้องยอมรับผมบอกไม่ได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปนะครับกรุ๊ปกันคุยกันผม เข้าไปได้ไหม เข้าไปไม่ได้ครับ กลุ่มแชท History นี่คือปริมาณการขุดของผม ว่าผมขุดได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะปรากฏที่นี่ นะ อะไรเอ่ย มันไม่บอกอ่ะมันแจ้งมาแค่นี้เอง ไม่เป็นไร เอาแค่ไหนแค่นั้น <laughs> อ๋อเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเข้าไม่ได้ นะนี่ไงสามารถเข้าไปใช้ได้ด้วยนะครับ ไปที่ โฮมดีกว่านะครับก็งั้นนี่เดี๋ยวครับกดลิงก์ใต้คลิปมานะครับแล้วก็ กดตรงนี้นะครับจะให้ได้เยอะเนี่ยคุณต้องไป ชวนเพื่อนมาช่วยกันขุดนะครับ นะไม่มีการลงทุนในใดทั้งสิ้นไม่มีการลงทุนในใดทั้งสิ้นแล้วก็ รอจนกว่าเหรียญมันจะเปิดให้ถอนนะครับนะจนกว่าจะ เหรียญจะเปิดให้ถอนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ครับใครสนใจมาขุดด้วยกันครับมีอีกหลายเหรียญเลยนะครับที่ ผมอยากจะแนะนำแต่ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ครับ